สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ บ้านลุงเหลิม พลายสอนจะมาทำอะไรนะคะ ดู บุกมาเลยนะครับ เจ้าของก็ไม่อยู่นี่ เจ้าของไม่รู้ไปไหนหมด
นู่น ของอยู่นู่น
โอ้ เจ๊บัวงาไปด้วยบ่เนี่ย
เร็ว แม่ไปหมดแล้วบ่
แม่เองไปด้วยเหรอ ป้าด เจ๊บัวงาไปเที่ยว ไปเที่ยวภูเก็ตบ่ โอ้ ลุงเหลิมกับคุณป้าไม่อยู่นะคะวันนี้ ไปภูเก็ต บรรยากาศยามเย็นเรามาบุกถึง พลายทองเงิน โอ้โห งายาวมากเลย โอ้ อยากให้พี่ขวัญงายาวออกแบบนี้มากเลย
โซ่อยู่ไหน
โซ่เขาอยู่ต้นใหญ่นู่นมา เอ็งเลี้ยงช้างยังไงวะ ค่อยจะผอมวะหลิว ครับหน่อย ครับยัง ครับ ไหน เสียง มีไหมเสียงนี่ โอ้ ดูครับ ดูพลายสอน <laughs> ดูครับ เขามาถ่ายรูปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราดูนะคะ อียะ ไม่มีเสียงตอบรับจากพลายทองเงิน โอ้ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะในคลิปนี้ โทรศัพท์ไม่รู้เป็นยังไง มาแล้ว เดี๋ยวโยนหญ้าให้กินหน่อย ครับ บุรุ ครับยัง เยอะ เออ โอ้ สมัยแต่ก่อนก็มีฉายาอะไรนะ ปุลุ <laughs> ปุลุ ตัวน้อยๆนะ ตอนน้อยๆนะคะ เราจะเรียกแต่ว่าปุลุ ปุลุ ตอนนี้เขาเป็นบ่าวแล้ว โอ้โห กางหูใส่เลยนะคะ ตอนนี้คนที่อยู่ดูแลก็คือหลิว หลิวคนเดียว เพราะว่าลุงเหลิมกับป้านี่รถนะคะ รับจ้างขนช้างไปภูเก็ตนะคะ น่าจะมีช้างไปที่สวน วันนี้พลายสอนมาถ่ายรูป ให้เจ้าภาพดู ว่าเจ้าภาพจะพอใจหรือเปล่านะคะ พอดีมีงานเข้ามานะคะ ก็เลยต้องมาถ่ายภาพ โอ้ มาเสิร์ฟอาหารเย็นเลยวันนี้ นี่คือยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะทุกท่าน โอ้ช้างอยู่ตากแดดงี้เลยนี่มันแห้งเหี่ยวเองทำไมค่อยจะแห้งเหี่ยวช้างนะ อ้าเร็ว เองเลี้ยงช้างยังไงค่อยจะแห้งเหี่ยว
ให้กินอะไรอ้อยกินเนื้อเต็มอยู่
โอ้กินอย่างเดียวเนาะ แล้วเองไม่เก็บขยะบ่นี่
มันจะโค้งมันนั่นแหละ
<laughs> เหี่ยวเหมือนควาน
ถ้าไปควันบืนแนมล้าเนี่ย
มางานนะโอ้อยากให้พี่ขวัญงามแบบนี้มากเลยดูอะ ยาวเร็วมาก โอ้เกือบไม่ใช่เกือบจะทันนะป้องแล้วบ่
ยังอ่ะป้องเขา2 เม็ดแล้ว
เหรออันนี้เท่าไหร่นี่
เม็ด60
โอ้แต่มันก็ยาวแต่อันนี้ตัดไม่รู้กี่รอบเนาะ ตอนนี้เหลือ2เชือกนี้เนาะ ทองเงินกับออมสิน ไอของยายจันลุงหลามันไปใช่ไหม ส่วนออมสินเราอยู่ทางโน้นส่งไปให้เจ้าภาพดูยัง
ยังถ่าย2ตัวเนาะ
อ๋อไปส่งอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวเขารอ เดี๋ยวอีกเชือกหนึ่ง เพราะว่าเจ้าภาพอยากเห็นตัวช้างนะคะ งานนี้คือจะให้ทองเงินนี้ไปแทน พี่ขวัญว่าตอนนี้พี่ขวัญเรายังเปิดโบ คือน่าจะ หายไม่ทันนะคะก็เลยให้ทองเงินไปแทน แล้วก็ใช้รถ10 ล้อเราเนาะให้คนละครึ่ง เราก็ได้ ค่าน้ำมันรถ ทองเงินก็ได้ค่าตัวไป แบ่งงานกัน
อ๋อเนาะ
อันนี้ตัวแรกอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดู ออมสินนะคะเดี๋ยวให้ไพรสอนส่งรูปให้เจ้าภาพดูแล้ว มาดูตัว โอ้ไปตัดอ้อยอยู่ที่ไหนเอ๊ะให้มันกินแต่อ้อยก็ยังว่าแล้วมันตากแดดด้วย พอเองเขาไม่เอาสับปะรดเหรอ พลายออมสินจะอยู่นู่น ช้างตากแดดก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็จะแห้งๆหน่อย บ้านนี้เขายังไม่มีโรงช้างนะคะ เพราะว่า ไม่มีช่องเนาะ เราบอกให้ควานวิทย์ ทำช่องอยู่เขาไม่ทำ เพื่อที่จะได้แบบ ไลท์ทำบ้านให้ช้างเนาะ ก็ว่าจะมาช่วยถ้าเขาทำนะคะ เราก็อยากให้ช้างได้อยู่ในร่มทุกเชือกเนาะ อันนี้ออมสิน นี่ก็เป็นเสบียงอาหารเขาทั้งอ้อยทั้งหญ้านะคะ อยู่กับธรรมชาติช้างซุ้มนี้อยู่กับธรรมชาตินะคะ นี่จะเป็นพ่อของอุ้มบุญแล้วก็นาโนนะคะ โอ้โหวิวอยู่กับป่าไม้ ถ้าหน้ายุงนี้น่าจะเยอะมากเลยนะนี่ ก็จะเงียบๆหน่อยนะคะเพราะว่าคุณลุงคุณป้าไม่อยู่ ถ้าคุณป้าอยู่ก็จะเสียงเจ้าเจ้า แถวนี้จะเป็นป่าเห็ดเลยนะนี่หลังบ้านคุณลุงนี่เป็นป่าเห็ด แต่เราก็ไม่เคยได้เก็บกับเขาหรอกค่ะ มันก็จะเก็บคลิปบรรยากาศให้ชม หลักเขาจะมีเยอะนะตรงนี้หลักหนึ่ง นู่นนู่น เพราะว่าพื้นที่เขากว้างนะคะ พื้นที่เขากว้างกว่าตรงที่เราอยู่มากเลยเขามาอยู่หลังนะคะนี่
โอ้ทำไมส่งช้าเท้
ทำไมอ่ะ สัญญาณไม่ดีเปล่า นี่ใครสน ส่งรูปไปให้เจ้าภาพแล้วนะคะ โอ้งายาวขนาดนี้ไม่พอใจก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ แบบหางายาวแทนมากเลย แล้วใครมานอนนี่หลิว
ฝากลูกน้องพี่เอกดูฮะ
เอาเองไม่ได้มานอนนะ
พรุ่งนี้จะมานอน
โอ้ เขาไปกี่วัน
ไป
ยังไม่ได้ปิดคลิปเลยค่ะ
ไปดูอีกตัวหนึ่งวะไม่ค่อยปิด
ไม่มันจะเต็มแล้ว เดี๋ยวหลิวก็จะพาน่าจะไปลงน้ำก่อนนะคะ โอ้โหงาไหม เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ดูอ่ะ งาใหญ่งายาวงายาวมาก
ขอบคุณบารมีแล้วนะ
เขาได้บารมีแล้วเนาะ ไปส่งไปได้หรือยังลูก
ไปแล้ว
ส่งรูปไปให้เจ้าภาพดูแล้วนะคะ เจ้าภาพแบบว่าติดต่อตกลงกันโอเคแล้วนะคะ สองเชือก แต่ว่าก็โทรมา บอกว่า
อยากเห็นรูปช้าง
ทางคณะกรรมการ <laughs> อยากดูตัวช้าง กลัวว่าเราจะเอาแบบตัวเล็กๆไปให้มั้ง เนาะ
ช้างแคระ
เออช้างแคระไปให้ <laughs> เราก็เลยต้องมาถ่ายรูปให้ดูนะคะว่าช้างของเรา ระดับงายาวๆทั้งนั้นนะคะ
ถ้าของเราอยู่มันไม่ยาก
เออถ้าของเราอยู่เราจะส่งรูปสวยๆหล่อๆไปให้เลย แต่ว่าของเราอยู่แต่ว่ามันออกงานไม่ได้นะคะ นะ
ทำเองมันอยู่ในรถ
นี่เธอดูตะขอเขาว่ะเธอเธอหรือยังนี่ นี่ตะขอเขาน่ะ ตะขอควานวิทย์ เยอะมากดูอ่ะ นี่ควานวิทย์เป็นคนที่ชอบสะสมตะขอเหมือนพลายสอน นะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ
ว่าไงเราครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไปตอนเช้า